ครับอ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมาชิกอาเซียนในปัจจุบันนะครับ ตอนที่หนึ่ง เนาะ อ่าสมาชิกในอาเซียนในปัจจุบันของเรามีอยู่ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สิบประเทศนะครับ ตามที่ นักเรียนเคยได้เรียนมา ในครั้งก่อนนะครับสิบประเทศมีประเทศอะไรบ้าง นะครับ มีเมียนมา มีไทย มีลาว มีเวียดนาม มี กัมพูชา ฟิลิปปินส์ บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย นะครับ มีอยู่ทั้งหมดนี่แหละสิบประเทศ วันนี้เราจะมาดูก่อนนะครับ วันนี้จะเนื้อหาเยอะๆหน่อย เนาะ เราจะมาเรียนทั้งสิบประเทศอยู่ในคลิปเดียวกันเลย มาเลเซียนะครับผม มาทบทวนความรู้กันก่อน มาเลเซียเป็น ประเทศสมาชิกนะ เป็น สมาชิกที่เป็นผู้ก่อตั้งอาเซียนนะครับ เมื่อวันที่แปด สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เมืองหลวงชื่อว่ากัวลาลัมเปอร์ นะ เชื้อชาติส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซียนะครับ ศาสนาก็เป็นนับถือศาสนาอิสลาม ภาษาทางราชการมาเลเซีย สกุลเงินริงกินะครับ วันชาติคือวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา นี่คือดอกไม้ประจำชาติ นี่ดอกอะไรไม่บอกนะ เดี๋ยวให้ไปหาความรู้มาเอง จะอยู่ที่ใบงาน อ่า ที่ตั้ง อยู่บนคาบสมุทรมาลายูนะครับ ประกอบด้วยพื้นที่สองส่วนคือมาเลเซียตะวันตกกับมาเลเซียตะวันออกนะ พื้นที่ในตามนี้ สามแสน กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ ภูมิประเทศนะ ทางตะวันตกจะมีภูเขาทอดยาว นะ เกือบตลอดเลย ส่วนมาเลเซียตะวันออกส่วนใหญ่เป็นภูเขาและเป็นที่ราบสูงนะครับ ตามชายฝั่งทะเล ภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้นบริเวณเส้นสูงสุดนะครับ การเมืองระบบประชาธิปไตยแบบสัมพันธรัฐนะครับ โดยมีสมเด็จพระ ราชาธิบดีเป็นประมุขแห่งประเทศนะครับ มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าของรัฐบาล เอ๊ะ เหมือนของประเทศไทยหรือเปล่า ประมุขของมาเลเซียคือสมเด็จ พระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลเลาะห์ รีอายาตูดิน อันมุสตาฟา บินลาซะนะครับ โอ้ชื่อยาวหน่อยนะ ใครจำได้ต้องจำหน่อยนะ อันนี้คือกษัตริย์ของ มาเลเซีย ต่อมาครับ ประเทศ อินโดนีเซีย อินโดนีเซียเป็น ชื่อทางการคือสาธารณ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งเหมือนกันนะครับ เมืองหลวงชื่อว่าจาการ์ตา นี่ธงชาติสีอะไรก็ไม่รู้ สีแดงกับสีขาวหรือเปล่า เชื้อชาติส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็นชาวชวานะครับ นับถือศาสนาอิสลาม ภาษาทางราชการคืออินโดนีเซีย สกุลสกุลเงินคือรูปีนะครับ วันชาติคือวันที่ สิบเจ็ด สิงหา ดอกไม้ประจำชาติจุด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 นี่เดี๋ยวนักเรียนต้องไปหาความรู้มา ลักษณะภูมิประเทศตั้งอยู่บริเวณคาบมหาสมุทรอินโดจีนและทวีปออสเตรเลีย ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก แปลว่ามีอยู่สองมหาสมุทรเนาะ พื้นที่ของอินโดนีเซียมีหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรนะครับ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกาะนะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มขนาดเล็กใกล้ชายฝั่ง มีบนเกาะมีภูเขาไฟด้วยนะ ภูเขาไฟนี่แหละทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก ภูมิอากาศนะครับ ก็เป็นแบบอากาศแบบร้อนชื้นแถบเส้นสูงสุด การเมืองการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยมีรัฐมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐหรือหัวหน้ารัฐบาล นี่ประธานาธิบดีในปัจจุบันชื่อนายโจโควิโดโด นะครับ เป็นประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย อ่ะ ต่อมา อยู่แถบฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์มีชื่ออยู่ทางการว่าสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะ เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งเหมือนกัน นะ เมืองหลวงชื่อว่ามะนิลา เชื้อชาติก็เป็นคนชาวตากาล็อก เขาเรียกเขาเรียกเป็นอย่างนี้ป่ะ ตากาล็อก ศาสนานับถือศาสนาคริสต์ซะส่วนใหญ่นะครับผม ภาษาราชการก็กาตาล็อกกับภาษาอังกฤษ นะครับ สกุลเงินคือเปโซฟิลิปปินส์วันชาติคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนี่คือดอกไม้ประจำชาติของ ฟิลิปปินส์ ดอกนี้ ลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับ เป็นพื้นที่ประเทศที่มีหมู่เกาะจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ เกาะที่สำคัญมีอยู่สามเกาะคือเกาะลูซอน เกาะ มินดาเนา และหมู่เกาะวิซายันนะครับ พื้นที่มีทั้งหมด ของฟิลิปปินส์รวมหมู่เกาะสามประมาณ สามแสน ตารางกิโลเมตรนะครับผม ภูมิประเทศที่เป็นหมู่เกาะเนาะเป็น พื้นที่ทุกที่เป็นหมู่เกาะมีภูเขาไฟมีอ่าแกนกลาง เป็นที่ราบอยู่น้อยเนาะ ที่ราบ ตอนกลางของเกาะรูเซาจะมีที่ราบนิดเดียวนอกนั้นติดทะเลเนาะ ภูมิประเทศแบบมรสุมเขตร้อน นี่การเมืองการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐโดยมีประธานาธิบดีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ประธานาธิบดีของ ฟิลิปปินส์มีชื่อว่าโรดิโก ตูเตรเต นะครับ อ่ามาต่อไปเป็นประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์มีชื่อทางการคือสาธารณรัฐสิงคโปร์เป็นผู้ก่อตั้งเนาะสมาชิกก่อตั้ง เมืองหลวงชื่อว่าสิงคโปร์นั่นแหละ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวจีนเนาะ ศาสนานับถือศาสนาพุทธซะส่วนใหญ่นะแต่ศาสนาอื่นก็มีนะ ภาษาราชการก็คืออังกฤษมาเลจีนกลางทมิฬนะครับสกุลเงินก็คือสกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์นะวันชาติคือวันที่เก้าสิงหาดอกไม้ประจำชาติรูปอย่างนี้นะครับ ลักษณะ ที่ตั้งอยู่ตรงที่ใต้สุดของคาบสมุทร มหาสมุทรมาลายูติดกับรัฐยะโฮของมาเลเซีย อยู่ทางเหนือสุดก็คือเกาะสุมาตราของประเทศ อินโดนีเซียนะพื้นที่ทั้งหมดของประเทศนี้ก็คือ หกร้อยสิบหก ตารางกิโลเมตรถือว่าน้อยมากนะเป็นเป็นประเทศที่เล็กๆนะครับผม ภูมิประเทศนะอยู่ประมาณภาคกลางและภาคตะวันตกเป็นเนินเขาซึ่งนะเนินเขาทางภาคกลางเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายส่วนทางภาคตะวันออกเป็นที่ราบต่ำ นะครับภูมิอากาศแบบร้อนมรสุมแบบร้อนในเขตร้อนการเมืองการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยแบบสภามีรัฐธรรม ประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐมีนายกรัฐมนตรีเป็น หัวหน้ารัฐบาล ประมุขของ สิงคโปร์คือ นางฮาริมะยากบ ต่อมานะประเทศไทย ไทยมีชื่อทางการชื่อว่าราชอาณาจักรไทยเนาะเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียน เหมือนกันเมืองหลวงคือ กรุงเทพมหานคร เชื้อชาติส่วนใหญ่ก็คือเป็นเชื้อชาติไทยนะ นับถือศาสนาพุทธซะส่วนใหญ่ภาษาไทยเป็นภาษาทางราชการสกุลเงินบาทวันชาติคือวันที่ห้าธันวา ดอกไม้ประจำชาติเป็นสีเหลืองมีชื่อว่า จุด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 นะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ตั้งอยู่บนคาบมหาสมุทรอินโดจีน นะมีพรมแดนติดกับประเทศลาวกัมพูชามาเลเซียเมียนมา มีพื้นที่ทั้งหมดในประเทศคือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่นะครับภาคเหนือเป็นภูเขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็น ที่ราบเนาะที่ราบสูงภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มน้ำภาคใต้ส่วนหนึ่ง ของคาบมหาสมุทรนะครับส่วนภาคตะวันตกเป็นหุบเขา อากาศแบบ ร้อนเขตร้อน การเมืองการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข พระมหากษัตริย์ไทยสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระ วชิราลงกรณ์ เกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบของราชวงศ์จักรี นะครับวันนี้เราจะมาเรียนกัน อยู่กี่ประเทศก็ไม่รู้แหละนะสรุปบทเรียน การศึกษาทำให้ความเข้าใจต่อประเทศเพื่อนบ้านและ สมาชิกที่เกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศการเมืองการปกครอง มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนำไปสู่ การสร้างสำนึก ด้วยความเข้าอกเข้าใจและการยอมรับอะไรที่มันแตกต่างกันนะแต่ละประเทศและในแต่ละภูมิภาคอาเซียนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ เนาะตอนที่หนึ่ง นะเราเรียนไปกี่ประเทศ นะเราเรียนไปกี่ประเทศ เป็นคำถามนะครับอ่าให้นักเรียน นะครับ ฟังไว้ดีๆ ให้นักเรียน หาชื่อดอกไม้ หาชื่อดอกไม้ประจำชาติของ สมาชิกอาเซียนที่เราเรียนไปทั้งหมดไม่รู้ ห้าประเทศหรือเปล่า เออไม่รู้ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราเรียนกี่ประเทศหาที่เราเรียนนะครับเขียนลงสมุด นะครับแล้วก็มา ส่งครูนะครับผม สำหรับคลิปนี้หวังว่า ครูจะได้ตรวจงานของพวกเรานะครับผม ฉะนั้น สวัสดีครับ